สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็อยู่ที่บ้านกระโจมดอยนะครับ ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ที่อยู่บนยอดดอยอินทนนท์ ตรงบริเวณใกล้ๆกับ โครงการหลวงดอยอินทนนท์นะครับ สำหรับลำธารน้ำตกที่ไหลลงมาสองฝั่งนี้ก็มีชื่อว่าน้ำตกสิริภูมินะครับ ซึ่งไหลมาจากยอดดอยอินทนนท์นะครับ เป็นสายน้ำที่มีความยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะพลบค่ำลับเหลี่ยมเขาลงไปนะครับ อากาศก็เริ่มเย็น นี่ก็เป็นกระโจมของทางรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ยังมีบริการเต็นท์ให้เช่านอนนะครับ เต็นท์ละสองคน สำหรับรีสอร์ทที่นี่ก็จะขึ้นเขามาตรงบริเวณบ้านขุนกลางนะครับ ระหว่างทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ นะครับ ก็ขับรถขึ้นมาเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงจุดสูงสุดของดอยชัวย่านะครับ เลี้ยวซ้ายเราก็จะเข้ามาสู่บ้านกระโจมดอย นะครับ ก็จะได้ชมวิวรอบๆอย่างสวยงาม ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟจากรีสอร์ทต่างๆที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็เป็นกระโจม ให้เช่ามากมายทีเดียวครับ สำหรับวันนี้ก็มีคนมา สำหรับที่พักต่างๆก็มากมายเป็นพิเศษ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ เราก็นัดสองแถวนะครับ เพื่อที่จะ เหมาขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์นะครับ วันนี้เราจะไปเดิน เส้นทางสำรวจธรรมชาติกันที่กิ่วแม่ปาน นะครับ ไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอย ที่กิ่วแม่ปานนี่ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปนะครับ
ตาไม่ดีเปล่า ต่อไปนี้ต้องไอ้เนี่ยนะ ตอนไฟขัดก็คาดผมว่า ชีวิตฉัน โอ้โหโดนโดน ข้างหลังมันถึงจะมีได้ฟิว กูจะไม่เมานะ
เราก็นั่งสองแถวมาจนถึงบริเวณกิ่วแม่ปานนะครับซึ่งใกล้จะถึงยอดดอยอินทนนท์ ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายกำลังจะมาถ่ายรูป ตอนแสงแรกของพระอาทิตย์ที่จะขึ้นที่นี่นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆแล้วเราก็ไป บริเวณเส้นทางเดินสายธรรมชาตินะครับ ก็หาไกด์ นะครับ เรามากันสิบคนก็จะใช้ไกด์ ของท้องถิ่นหนึ่งคน เพื่อที่จะนำเราเดินไป นะครับระยะทางก็หลายกิโลเมตรทีเดียวครับ สำหรับอุณหภูมิในวันนี้ก็ ดูจากเข็มอุณหภูมิก็หกองศานะครับ ก็ถือว่าหนาวหนาวทีเดียวครับ แล้วเราก็เริ่มเดินกันไปนะครับก็มีไกด์ ก็คือเป็นไกด์ท้องถิ่นของที่นี่นะครับ เราก็เดินมาจนถึงบริเวณมีลำธารน้ำตกนะครับ
น้ำตกอะไรครับ ลานเสด็จ ก็ถึงบริเวณน้ำตกธารลานเสด็จ
นักท่องเที่ยวก็จะแวะถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกนะครับบริเวณน้ำตก เสร็จแล้วก็เราก็จะเดินกันต่อไป บนเส้นทาง ตลอดเส้นทางก็จะมีขึ้นเขาลงเขานะครับ ในนี้ก็เป็นบริเวณป่าทึบ มีหลายช่วงบรรยากาศในการเดินก็จะเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันครับ เราก็มีจุดให้แวะนั่งพักนะครับ สำหรับท่านใดที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยก็นั่งเอาแรงก่อน เพื่อที่จะเดินทางต่อไปนะครับอีกยาวไกล ก็พ้นจากเขตป่าก็จะกลายเป็นทุ่งหญ้า ขนาดกว้างขวาง เป็นเชิงเขาลาดลงไปนะครับ ก็ให้มุมมองที่สวยงามอากาศก็ เย็นสบายนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเดินไปตามทางที่ทางอุทยานได้ทำไว้ เพื่อที่จะไปที่จุดชมวิวนะครับ ไปถ่ายภาพตอนทะเลหมอกที่ห้อยอยู่ข้างล่างนะครับ ครับนี่ก็เป็นทะเลหมอกเมฆที่อยู่ด้านล่างในยามเช้า ก็จะมีมุมมองที่กว้างไกล สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิป ในจุดตรงนี้ก็จะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ เก็บภาพ เราก็จะมาเสียเวลาในการถ่ายภาพเก็บภาพกันณจุดบริเวณตรงนี้มากเป็นพิเศษนะครับ เพราะมีมุมมองที่สวยมากนะครับ นี่ก็เป็นทิวเขาที่ลดหลั่นลงไป ที่อยู่ด้านล่างนั้นก็คือเขตของอำเภอแม่แจ่มนะครับ อำเภอแม่แจ่มนี่ก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งของดอยอินทนนท์จุดที่เราเห็นภูเขาที่ลาดลงไปด้านล่างนี่แหละที่เรียกว่าบริเวณกิ่วแม่ปานนะครับ กิ่วก็คือแนวสันเขานะครับ เราก็กำลังเดินลงไปที่บริเวณกิ่วแม่ปานนะครับ ถ้าหากว่าเรามาในหน้าฝนตรงนี้ก็น่าจะมีแต่หมอกไอหมอกเต็มไปหมดก็คงมองไม่เห็นวิวด้านล่าง ถ้าจะให้ถ่ายภาพสวยก็คงต้องมาในฤดูต้นฤดูหนาวอย่างที่เรามากันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ และจากทุ่งหญ้าเราก็ได้เดินเข้ากลับมาสู่เขตป่าอีกครั้งหนึ่ง สลับกันนะครับ ก็มีการเดินขึ้นเขาลงเขาอีกเช่นเดิม ก็จะมีจุดให้นั่งพักเหนื่อยเป็นระยะระยะไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่รู้ตัวว่าสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ ร่างกายไม่พร้อมก็ไม่แนะนำที่จะให้มาเดินที่กิ่วแม่ปานนะครับ เพราะต้องขึ้นเขาลงเขา เป็นจำนวนหลายลูกนะครับ ใช้เวลาเดินก็ประมาณ ประมาณสองชั่วโมงเศษๆ เดี๋ยวเราจะนั่งสองแถวขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์นะครับ จุดสูงสุดของดอยอินทนนท์ และเราก็มาสักการะพระสถูปของพระเจ้าอินทวิทยานนท์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา บนยอดสูงสุดของดอยอินทนนท์ที่นี่ ต่อจากนั้นเราก็มาสักการะพระมหาธาตุนภเมธนีดลและพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ ซึ่งสร้างขึ้นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นมิ่งมงคล นี่ก็เป็นแปลงปลูกดอกไม้ของโครงการหลวงดอยอินทนนท์นะครับ ก็จะมีการปลูกดอกไม้พวกเบญจมาศ หลากหลายชนิดไม้เมืองหนาว สำหรับแปลงดอกไม้เมืองหนาวเหล่านี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้ชาวเขาที่อยู่บนพื้นที่ดอยอินทนนท์ได้เป็นอย่างดี เพื่อลดการปลูกฝิ่นในสมัยก่อนนะครับ ทำให้ชาวเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมากมาย